สภาพหลังจากถ่ายรูปเสร็จ ขึ้นบันไดค่ะ ช่างภาพ <laughs> ช่างภาพเป็นยังไงบ้าง <laughs> ขาสั่น ขาสั่น เดี๋ยวทุกคน จะรีวิวนี่ให้ดู มีแต่คนสงสัยว่า พกมาทำไม มาเที่ยวเกาะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนี่นะ มันก็จะมีกระเป๋าตังค์ มีกระเป๋าเครื่องสำอาง นี่ มันคือเสื้อผ้าที่เอามาเปลี่ยนระหว่าง <laughs>
ซึ่งจะเป็นทำไมก็เหมือนกัน
เอาก็มันจะได้หลายๆชุดไง นี่มันยัดได้แค่นี้เองไง
มันเหมือนกันเลย
ไปต่อเรา นั่งเซามีแฮง